สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้บ่าวคนใหม่นะครับ อยู่กับพี่มงคลนะครับ คนส่องเลขวันนี้เรามาอยู่ที่วัดกำพร้าเนาะวันนี้เราจะมาทำมาทำการขอโชคขอลาภกับ อ่ะเรือนพี่วลียากุแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปหาแม่ตะเคียนหาพันพันปีเนาะเพราะว่าเมื่อคลิปที่แล้วแม่ตะเคียนเราเลขเข้า
ใช่ใช่เรียนเข้าที่นี่
ส่วนส่วนส่วนที่พี่วลีอ่ะ คือด้วยความที่เราต้องพากย์ด้วยแล้วก็เสียงดังด้วย
แล้วมีสมาธิ
ไม่มีสมาธินะแต่วันแต่วันนี้ไม่มีงานแล้วอ่ะมาดูว่าวันนี้พี่วลียากุและลูกแล้วจะให้เลขอะไรเรานะครับ ที่วัดกำพร้าแห่งนี้นะครับถ้าใครว่างก็มาเยี่ยมนะมาไหว้พี่เขา
ใช่ใช่
พี่เขาบ้างก็ได้นะครับ ผมอ่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้
ไปกันเลยครับไปกันเลยเรือนพี่วลียากุนะครับ ที่อยู่ ด้านในหลังเมรุวัดกำพร้านะครับ วันนี้นะครับ ออกเดินทางได้นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคนส่องเลขนะครับช่องบ่าวเอสคนใหม่นะทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่วัดกำพร้า ก็มาขอโชคลาภ เพื่อนที่แล้วทุกคน วันนี้นะครับไม่มีงาน ก็เลยมาชม วันนี้พรุ่งนี้ จะไป ถึงแล้วนะครับ แล้วเราก็พาทุกท่านมาถึงเรือนพี่วลีอากุและลูกนะครับ
เวงกันเนาะ เดี๋ยวเราไปไหว้ก่อนนะทุกคน
เดี๋ยวพี่ต้องเอาพวงมาลัยไปให้ที่ข้างบนเลยนะ เดี๋ยวเราจะบอกกล่าวพี่วลีอากุนะครับ ใครที่อ่า รับชมก็
ตกใจ
ร่วมด้วยช่วยกันก็คืออธิษฐานในใจเนาะว่าวันนี้พวกเราทั้งสองช่องเนาะแบบคนใหม่แล้วก็พี่มงคลนะครับ ได้มาเป็นตัวแทนของ เอฟ ซี ทุกท่านนะได้มากราบไหว้เนาะ อ่าได้มาเยี่ยมเยียนพี่วลีอากุและลูกเนาะที่อยู่หลังเมรุวัดกำพร้าแห่งนี้เนาะ
ดูจากบนนู้นสิ
อืม
พวงพวงมาไอ้ที่เขาไหว้เต็มตรงนั้นเลยเห็นปะ
ใช่
แต่มีคนมาเยอะอยู่นะทุกคนมาขอโชคขอลาภอาจจะได้รับโชคด้วยนะเพราะด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบพวงมาลัยเยอะมากเลยด้านบนอืม
ใหม่ด้วยนะชุดใหม่พวงมาลัยใหม่ขนมใหม่ด้วยนะ
ใช่ ใช่ของยังใหม่ๆหมดเลยนะทุกคน
อ่าวันนี้ก็ นี่ไงใหม่นี่เลขใหม่เนี่ยเห็นไหมจุดใหม่ใหม่เลย
แล้วส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยจุดธูปนะเออแต่เราจุดนะเพราะเราเฝ้าอยู่ตรงนี้จนกว่าธูปจะหมดทุกคนเนาะโอเคทุกคนมา บอกกล่าวแล้วกันเนาะสาธุสาธุอ่ะขอบันดาลโชคลาภเนาะพี่วลีก็ขอให้ให้ดลบันดาลโชคลาภให้กับพวกเราแล้วก็ เอฟ ซี ทางบ้านด้วยเนาะในงวดวันที่สิบหก สิบหกพฤษภาคมนี้นะครับร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะแล้วก็ขอให้ได้เป็นเลขนำโชคจากเลขธูปมงคลด้วยนะครับก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคเด้อสาธุสาธุ อืม ตอบรับแล้วแหละ เอ็ดเอาขึ้นเลยดิ ผมไม่ได้ถอดรองเท้า เดี๋ยวจุดธูปเอง
เดี๋ยวคุณทูบจุดธูปมงคลเดี๋ยวจะขึ้นไป วันนี้ก็สวยเนาะเอาพวงมาลัยมาให้พี่เนาะโอ้โหพอดีเลย
สาธุสาธุ
เราจุดธูปมงคลให้หนึ่งเลขนะครับ
ขอคาถาด้วยสาธุ
สาธุสาธุ
บทบทพลิกชีวิต
ได้ได้นะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตตยาลาหุสุริยันจันทังปมุจจสุสาธุสาธุสาธุพลิกชีวิตพวกเราด้วยเถอะ
ขอให้เลขนี้เป็นเลขพลิกชีวิตสำหรับผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับสาธุ
ถ้าติดอะไร ว่าไม่ได้เถอะ บทจะดังก็ดังเลยบทจะเงียบก็เงียบกริบ กริบจริงๆ
ครั้งครั้งที่แล้วนะทุกคนต้องบอกว่าครั้งที่แล้วมีงานใช่ไหมมารอบนี้เนี่ย เงียบ เหมือนอยู่ในป่าช้าของแท้
ก็อยู่ในประชาก็อยู่ในประชา
ใช่เงียบจริงๆทุกคน
อืมแล้วผมต้องตัดตัดเสียงทั้งหมดแล้วก็พากเอาด้วยนะนะ
ใช่ สาธุสาธุ เลขนี้เป็นเลขนำโชคสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับสาธุ
เดี๋ยวผมเคลียร์ที่ให้แล้วมา สาธุ
เดี๋ยวมี เอฟ ซี บางท่านบอกว่าทำไมต้องใช้คำว่าสาธุ กับผีด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็พูดตรงนี้กันเนาะเพราะมันเป็นเอาเป็นว่า ก็ไม่ได้ไม่ได้โทษใครเหมือนกับว่าเราก็ไม่ได้สามารถที่ไปโทษกับอ่าพี่ที่คอมเมนต์มาบอกเราว่าทำไมต้องใช้เยอะขนาดนี้คำว่าสาธุเพราะคำสาธุอาจส่วนใหญ่จะใช้กับพระหรือไม่ก็
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นคำติดปากนะครับทุกคนชี้แจงตรงนี้นะว่ามันเป็นคำติดปากในการใช้นะทุกคนพอเวลาเราอ่านึกถึงปุ๊บแล้วก็ขึ้นด้วยคำว่าสาธุไปก่อนเพราะมันเป็นคำติดปากของเรานะครับก็ถ้าอันไหนที่ผมพวกเราพูดไม่ดี อ่าไม่ไม่ถูกต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขอโทษด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะให้สองตัวให้คนละตัว ผมหนึ่งตัวกับพี่มงคลหนึ่งตัว
มีเลขมีเลขเจ็ดอยู่
อ่ะ อ่ะจะเข้ามาใครอ่ะไม่เลขมันมันไม่ได้มีเลขขึ้นตัว หนึ่งสอง ถ้าไม่มีเลขให้กลายเป็นศูนย์ไปแล้วหนึ่งสองสามปุ๊บ
เฮ้ย เมื่อกี้ผมมีเลขเจ็ดอยู่บนนั้นจับได้เลขเจ็ดเฉยเลย
สี่เจ็ด
ทุกคนผมได้เลขเจ็ดอะดูดิ
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
เพราะเมื่อกี้ผมพูดบอกว่าผมเห็นอยู่ที่นั่นอะมันมีเลขเจ็ดอยู่ เลขจับได้เจ็ดเฉยเลย
สี่เจ็ดนะครับ
สี่เจ็ดนะทุกคนสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ลองดู อ่ะในระหว่างรอธูปมงคลนี่พี่จะไปดูต้นไม้ประจำเราไหมหรือยังไง
ใช่เดี๋ยวเราไปดูต้นไม้ก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเราไปส่องที่ต้นไม้ประจำเรานะครับ
ก่อนที่เราเดี๋ยวเรากลับมาดูเลขธูปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปส่องที่ต้นไม้กันก่อนทุกคน
ธูปมงคล
เผื่อมีเลขที่เขาเขียนไว้ที่ต้นไม้ก็ได้
ใช่ใช่ถูกถูก
นะก็อาจจะเป็นขอโชคจาก เขาเรียกลูกเทวดา
เอ้าก็ไปขอเลยสิหยิบมาเจ็ดดอก
ขออีกใช่ไหม
หยิบมาดอกเนี่ยธูปมงคลก็มี
เจ็ดจัง อ่าเจ็ด
เจ็ดละ
ต้องบอกว่าแต่ก่อนนะทุกคนไม่มีธูปมาเลยนะตรงนี้นะ เขาเอาออกหมดนะทุกคนแต่ตอนนี้เขาเหมือนเอากลับมามีคน มาไหว้เยอะเหมือนกันนะทุกคน แล้วแม้
ถ้าผมได้รับโชค
และบางคนก็เหมือนกับว่าทางที่ เอฟ ซี เองก็บางคนก็เอามาเนาะแต่หลังคาเนี่ยเอาบอกจริงก็คือไม่ไม่ได้คุ้มฝนหรอกถ้าฝนสาดจริงๆก็เปียกหมดเหมือนเดิม เอาเทียนไปส่องเลย
จึงเป็นลนนะ อยากจุดธูปแล้วนะครับเจ็ดดอกเนาะเดี๋ยวเราไปขอโชคขอลาภกับลูกเทวดากันดีกว่านี่นะครับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับที่เราเห็นโชคเห็นเลขประจำเนาะ อ่ะพี่มงพร้อมยังเดี๋ยวเราจะได้ทำการบอกกล่าวต้นไม้ใหญ่กันนะครับ
นั่งเหรอ ฮะ
สาธุสาธุมาเดี๋ยวเราบอกกล่าวต้นไม้ใหญ่กันนะครับ
กล้องอยู่ ไฟอยู่ไหน ไฟไหน ไม่ไหม้ตรงนี้เขาเอง เออ
เดี๋ยวเรา บอกกล่าวต้นไม้ใหญ่นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะฉันนังปฏิคิปามิ
ปฏิคิปามิ
ลุกขมูลิกังคัง
มูลิกังคัง
สมาธิยามิ
สมาธิยามิ
ขอโชคขอลาภกับลูกเทวดาต้นไม้ต้นนี้นะขอให้ได้เป็นเลขที่ถูกต้องแม่นยำเนาะให้โชคเนาะให้ทุกคนปลดหนี้มีสินมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาสามารถรับสา
สาธุสาธุ
ขอนะครับ ขอกับลูกเทวดาที่ต้นไม้ใหญ่แห่งนี้นะ
จริงๆนะ ทุกคนผมอยากจะเอาไฟส่องให้ดูนะแต่ว่า
ส่องสิ
มันมืดมากเลย มันวังเวง ถ้าคือถ้าใช้ไฟส่องมันต้องปิดไฟ เดี๋ยวเอาไฟออก
เขาจะส่องเขาจะส่องด้วยไฟเทียนนะ
หันหน้าไปทาง
ใช้หลายที่ไหม เนี่ยมันมืดอย่างเงี้ยแหละเห็นต้นไหนก็เอาเลย
ตัวไหนก็เอาเลย
ใช่ มืดมืดแล้วเห็น นี่พวกเรา
เห็นหรือเปล่า ในกล้องดูมัวมัว เห็นไหม
เห็นต้นไหนก็เอาเลย เงียบจังเลย ชัดสุดคือหนึ่งหก
เนี่ยตัวเนี้ย
แปดเก้า
ใช่ไหม
อืม
มันแปดเหมือนเก้าไหม
เอาละครับที่เห็นเนาะ อืม มี
ตอนแรกมองเป็นศูนย์เก้า
แปดเก้ากับหนึ่งหกนะครับที่ชัดที่ชัดสุด
หวยออกเลยนะงวดที่แล้ว
หมดแล้วออก
สามแปดแปด
แปดแปดสามแปดแปด
กับข้างล่าง
นะครับข้างล่าง
ศูนย์หก
ศูนย์หกศูนย์หก
เฮ้ยอย่างตอนแรกอะตอนแรกเห็นเป็นศูนย์เก้านะเอ็ดตัวเนี้ย แล้วไฟมันก็เนาะ
เนี่ย ก็เป็นแปดเก้าแล้วก็หนึ่งหก
ไม่เห็นเลย
นี่ แต่ถ้าจะ
เรียกเอาปักเรือบังเลย
ชัดอยู่นะ
เลขอะไรอ่ะ เปิดไฟใช่ไหม ไม่ได้ทุกคนลมแรงมาก
นี่
แต่เราอยู่เนี่ยไม่มีลมนะพอจุดไฟลมมาเลย อันว่าระดับหมดแล้วนะทุกคนระดับแล้วนะ ลมมันแรง เฮ้ยตรงนี้มันเหมือน มันเหมือนสี่เก้าหมดเลย เนี่ย สี่กับเก้าพออีก เหมือนสี่เก้าเนาะ เอ๊ะข้างหลัง
อืมไม่อยากหันไปมองเลย
หืม
อืม เป็นประตูโรงครัวนะที่ไม่มีใครอยู่เนาะ
มันเป็นโรงครัวตรงเนี้ย
ไอ้เก็บโรงเก็บของใช่ใช่เก็บของก็คือโรงครัวนั่นแหละ
ใช่ไหม เก็บของ ใช่
โรงครัวของศาลาเนี้ย ก็ชัดสุดคือแปดเก้ากับหนึ่งหกนี่แหละ ผสมกันนะเพื่อนๆ พอดีไอ้หกกับเก้าก็เป็นตัวเดียวกันไงใช่ไหมล่ะถ้าแปดเก้ากับแปดหก นี่ก็แปดเก้าหนึ่งหรือว่าแปดหนึ่งหกอะไรอย่างเงี้ยนะเพื่อนๆผสมกัน ก็ ดวง
ไม่ได้ของเอเป็นแปด ตอนตอนแรกตอนแรกเห็นนะเฮ้ยมันเหมือนห้าเหมือนกันเนาะเอ
อืม
แปดอะ
ใช่ใช่เหมือนห้าเหมือนกัน
ตอนแรกผมเดินเข้ามานะตอนที่ก่อนจะจุดที่นะผมเห็นตรงนี้มันเป็นเหมือนเลขศูนย์ไงเพราะไฟมันไม่สว่างไงวะเห็นเป็นศูนย์กับเก้าตอนแรกอะ
ในนี้มันเป็นมันมันเป็นแปดใหญ่มันเป็นแปดกับห้าเล็กด้วยซ้ำไป
อืม
เนี่ย
โอ้นี่ไงสามปะ นี่แหละตรงเนี้ยนี่เลขห้าปะ
อืมใช่ห้า
แบ่งคนละครึ่งนั่นแหละ
ใช่ใช่
มันเหมือนสามเหมือนห้า
มันแปดแปด
เหรอ
นี่ แปดมีมีจุดสองจุดเป็นวงกลางเป็นแปด
โอ
แปดกับ้ห้า
อ๋อแบบนี้
ใช่
แปดแล้วก็ห้า
แปดแล้วก็ห้าใช่
นี่เป็นเก้าแปดห้าเก้า
ใช่ แปดห้าเก้า
อ่ะก็ลองดู
ลองดูลองดูลองดู
ไม่แน่ไม่แน่ พี่เอชอบเห็นอะไรแปลกๆไม่รู้
ทำไม อ้าวมันก็
เลขสามปะวะ มันสามสามห้าเก้าเหรอ หรือยังไง
แปดเก้าแปดห้าเก้าส่วนอีกอีกจุดหนึ่งก็เป็นหนึ่งหกนะครับตามนี้นี่ โอเคต้นมา
คนเห็นเป็นเลขอะไรเดี๋ยวส่องให้ดูก่อน กล้องแปลกๆเฮ้ยวันนี้กล้องเป็นอะไรไม่ชัดเลย อ่ะทุกคน ดูดีๆเมื่อกี้พี่เอสบอกว่า ตัวเนี้ย เป็นแปดได้แบบนี้เหรอพี่เอสแบบนี้เหรอ
ใช่นั่นแหละแปดอย่างนั้นเลย
แบบนี้
ใช่
แปด ตัวนี้เป็นเลขห้า
ก็นี่ไงมันมีมันมีจุดตรงกลางสองจุดนี่ไง
เลขเก้า
นี่ใช่ป่ะจุดตรงเนี้ยเป็นจุดตรงกลางสองจุดของแปดอะจุดขาวข้างบนข้างบนดำข้างล่างขาว
อ่ะแสดงว่าแปดต้องเป็นแบบนี้สิ
เออนั่นแหละแปดใช่
แบบนี้ ไม่ใช่แบบนี้
ใช่
อ๋อ
เป็นแปดห้าแล้วก็เก้า
อ๋อพี่เอ็ดมองแบบนี้ทุกคน เลขแปดแบบนี้นะ
อื
ลงแบบนี้เลขแปด
มนั่นแปด
แล้วเป็นเลขห้า
ห้า
นี่เลขเก้าใหญ่
ใช่แปดห้าเก้า
ก็เป็นไปได้ ใช่ไหม
ใช่
เสียงอะไรวะอยู่ข้างหลังตลอดเลย
ครับ ไอ้ที่ต้นไม้ใหญ่ก็ประมาณนี้เนาะ อืม
เดี๋ยวทุกคนจะหลายเลขอยู่
เหมือนพี่ เออพอแล้วล่ะผมเออพี่พี่จะดูตรงไหนเวลาพี่จะไปดูตรงประจำหรือเปล่าสองศูนย์เก้าพี่อะ
ใช่ไหม เอองวดที่แล้วก็
แต่ก็ถูกนะถ้าศูนย์เก้ามันก็คือศูนย์หกมันก็ถูกนะ
อืม
มันก็ถือว่าเข้านะ
งวดที่แล้วก็ส่องให้คุณดูงวดที่แล้วอ่ะ
เออเออมันก็ถือว่าเข้านะ
อืม
อืม ลองดูลองดู
งวดที่แล้วเห็นตรงนี้ไงเนี่ยเนี่ยอยู่ใต้เนี้ยตรงเนี้ย
อืม
มันเป็นเลขศูนย์เลขหกเลขเก้าอยู่ตรงนี้ไงเรียงกันตรงนี้แต่ก็ไม่ได้เอาไง
อืม เอา อ่ะแต่ต้นไม้ผมขอแค่นี้พอนะเดี๋ยวผมรอรอธูปมงคลเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนมาดูธูปมงคลนะครับ
เป็นอะไรนะทุกคน แดง
ธูปของเรานะครับวันนี้เป็น ศูนย์สองสี่นะครับ ศูนย์สองสี่นะครับ เลขคู่หมดเลยอีกแล้ว ศูนย์สองสี่
แดงครับ
เลขวันนี้เลขวันนี้
แต่วันนั้นก็เห็นตรงนี้นะสองเก้าศูนย์ สองเก้าศูนย์ แต่วันนี้ไม่เห็น
อันนี้เป็นคนเก่าๆคนก่อนเราเนาะเขามาจุดไว้วันนี้นะครับ ของเราอันนี้นะครับศูนย์สองสี่ พี่บลีขอโชคขอลาภให้น้องๆหน่อยนะครับนี่ ดอกไม้เต็มเลยนะในช่วงที่งวดที่ผ่านมา พี่น้องชาวพม่าคงจะได้รับโชคกันเนาะหลายคน นี่นะครับสำหรับเลขวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขของพี่บลีไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ ครับสำหรับเลขของเรือนพี่บลียากุลลูกในวันนี้เนาะได้ประมาณนี้เดี๋ยวผมซูมไปตรงนี้นะครับเนี่ย ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก็ขอขอบคุณนะที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับไปคนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูอองนะครับ ขอท่านได้รับโชคในงวดนี้อ๋อมีหลายคนถามว่าทำไมน้องอองถึงไม่ลงน้องอองไม่มีเวลานะครับจะลงแค่ วีคละหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปหรือสองคลิปเท่านั้นนะครับผมน้องเขามีเวลาเขาทำงานหนักมากก็ขอท่านได้รับโชคนะครับไม่เจ็บไม่จนมีเงินใช้ในวันนี้ในงวดนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
คลิปสองคลิป